ในตำรับเครื่องรางของขลังนั้นท่านได้บอกไว้ประการหนึ่งว่า อันต้นไม้ใดก็ดีที่จู่ๆก็มีอันยืนต้นแห้งตาย ทั้งๆที่ดินก็อุดมสมบูรณ์ดี ไม่มีวี่แววอะไรเกี่ยวกับโรคร้ายของต้นไม้ใดๆ นั่นเองครับที่เขาเรียกกันว่า ต้นไม้ตายพราย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ชนิดใดก็มักจะเรียกแบบเดียวกันนี้ ต้นไม้ตายพรายนี้สามารถนำเอาชิ้นส่วนของมันมาทำเป็นเครื่องรางของขลังได้ และหมากทุยนี้ก็คือการนำเอาลูกหมาก ตายพรายขนาดย่อมๆมาทำการประกอบพิธีที่ค่อนข้างจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก ส่วนอานุภาพของหมากทุยนั้น ท่านกล่าวไว้ว่าดีเด่นด้านมหาอุดคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดและยังป้องกันภูตผีปีศาจได้อีกด้วย หากมีสิ่งนี้ไว้ในครอบครองก็ให้หมั่นปลุกเสกด้วยพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ ที่ว่า นะโมพุทธายะอยู่เสมอๆนะครับผม